Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิมรู้เฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์จิมรู้นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม Apex Legends Mobile กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับสกิลของตัว RHAPSODY แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการคาดเดากันไปต่างๆ นานานะครับ ผลสรุปสุดท้ายนะครับ ก็ออกสกิลมาแล้วนะครับ ซึ่งนี่นะครับผมจะเป็นการบอกที่ถูกต้องแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกิลของ RHAPSODY นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
เมื่อคุณเล่นเกม Apex Mobile แล้วอยากได้ skin Battle Pass หรือลายปืนใหม่ๆ เราขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคน หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลย หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop dot com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป แถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆ เด็ดๆ กิจกรรมดีๆ ที่ Facebook Richmanshop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richmanshop นะครับ เพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ชำระเงินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโอนธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดำเนินการต่อ ยอมรับดำเนินการต่อให้เรียบร้อย สแกนจ่ายเงิน กดยืนยัน เพียงเท่านี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อย อย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงิน เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ Official ที่ Richmanshop
ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
ว้าว
เอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักรวมถึงตัวของสกิลต่างๆของ RHAPSODY กันดีกว่านะครับขั้นแรกนะครับผมหลายคนคงงงว่าเอ้าพี่ผมเราจะไปตัวของ RHAPSODY ยังไง เราจะเข้าไปดูยังไง อันดับแรกนะครับผมไปที่โปรไฟล์ซ้ายมือบนของทุกท่านนะครับที่หน้าจอหลักนะ เสร็จแล้วนะครับผมไปที่รูปภาพโปรไฟล์ครับแล้วก็เปลี่ยนรูปประจำตัวครับหลังจากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมาล่างสุดจะเจอตัวของ RHAPSODY ตัวนี้นะครับผมกดคำว่าไปรับครับเพียงนี้ครับผมก็จะเข้าหน้าตัวของ RHAPSODY แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถมาอ่านสกิลต่างๆได้นะครับผมนี่นะครับผมก็คือโฉมหน้าของ RHAPSODY นะครับซึ่งหลายคนบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้นี่ผมก็ปลดล็อกได้แล้วสิครับทุกคนฮะถึงจะปลดล็อกได้นะครับผมแต่ว่าก็ไม่สามารถนำไปเล่นในเกมได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้พัฒนานั้นได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณเติมเงินหรือว่าคุณทำอะไรไปเนี่ยผมไม่ยืนยันหรือไม่แนะนำนะครับว่าจะสามารถนำกลับมาใช้ได้หรือเปล่านะครับบางทีอาจจะตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นบั๊กของเกมผู้พัฒนาไม่ได้ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้นะดังนั้นอดทนรอก่อนให้ Battle Pass มาแล้วค่อยซื้อทีเดียวนะครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าสกิลแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะครับโดย RHAPSODY นะครับผมจะเป็น support นะครับมี สาม สกิลนะครับสกิลติดตัว Gifted Ear ครับสกิลใช้งาน Hive Anthem ครับแล้วก็สกิล Ultimate Rowdy Rev ครับทีนี้ครับเรามาดูว่าทีละอันนะฮะว่ามันทำยังไงกันนะครับอันดับแรกครับ Gifted Ear นะครับตัวนี้ซึ่ง Gifted Ear นะครับผมจะเป็นสกิลติดตัวในกรณีที่เรานะครับผม มีศัตรูเดินมานะครับผมจะทำให้เรามองเห็นเสียงจากระยะที่ไกลขึ้นนะครับทุกคนสังเกตดูนะครับผมว่ามันจะเป็นรูปฝ่าเท้าใช่ไหมครับซึ่งในจังหวะที่เป็นฝ่าเท้าเนี่ยเราจะเห็นฝ่าเท้าที่ไกลกว่าชาวบ้านชาวช่องครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมก็เราสามารถบอกเพื่อนร่วมทีมได้ว่าเฮ้ยมีคนอยู่กับเรานะใกล้ๆตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยกว่าจะรู้เนี่ยก็ศัตรูอยู่ใกล้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่านี่ก็จะอยู่ในระยะที่ไกลขึ้นเหมาะสำหรับการที่ศัตรูจะโถมเข้ามาหรือว่าเราเนี่ยสามารถบอกตำแหน่งของศัตรูได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือสกิล passive ที่ชื่อว่า Gifted Ear นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมสกิลกดใช้งานครับ High Anthem ครับสกิลนี้นะครับผมจะทำการเล่นเพลงที่เร้าใจนะครับเพิ่มความเร็วให้แก่สมาชิกร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆและทำการฟื้นฟูเกราะครับและการได้รับ damage นะครับจะทำให้เอฟเฟกต์นั้นสิ้นสุดลงนั่นเองนะซึ่งจุดนี้เองนะครับผมก็เป็นสกิล buff เพื่อนร่วมทีมของเรานั่นเองครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็ทำให้เกราะนะครับของเพื่อนร่วมทีมร่วมตัวเรานะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเหมาะสำหรับการวิ่งหนีหรือว่าการตั้งหลักก็ได้นะครับผมและเพื่อนเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเกราะด้วยนะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมเราต้องห้ามโดนโจมตีนะครับเหมาะสำหรับการที่เรานั้นกำลังหนีเร็วที่ศัตรูเนี่ยยิงไม่โดนนะครับต้องภาวนานะหรือว่าใช้จะ combo กับสกิล ultimate แล้วก็กดสกิลนี้ไปก็ได้เหมือนกันนะครับได้ทั้งคู่เลยซึ่งบอกเลยว่าสกิลนี้นะครับผมมีประโยชน์มากๆในกรณีที่ต้องการจะหนีศัตรูหรือต้องการที่จะพักฟื้นให้เพื่อนร่วมทีมนั้นได้มีจังหวะในการต่อสู้ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าสกิลนี้นะครับผมค่อนข้างโกงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่เกิดว่าคุณคิดว่าสกิลนี้โกงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูสกิล ultimate ครับสกิล ultimate นะครับผม Rowdy Rev ครับสกิลนี้นะครับผมตัว Rowdy ทำการฉายกำแพงแสงกระพริบที่บดบังการมองเห็นและการสแกนของศัตรูครับถ้าทุกคนดูตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นกำแพงอันเบอเริ่มเทิมเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้งานนะครับศัตรูจะมองไม่เห็นตัวม่านพลังนี้เลยนะครับผมคือใครอยู่ข้างหลังเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยแต่เราจะสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดนะครับแล้วในกรณีที่ศัตรูนั้นเป็นพวกตัวสแกนอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Bloodhound หรืออะไรกดสแกนปุ๊บมองไม่เห็นนะครับผมไม่สามารถทะลุม่านตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าข้อสังเกตคือศัตรูจะยังสามารถยิงทะลุตัวของโล่นี้ได้อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูยิงทะลุเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่จะยิงโดนเราเหมือนกันดังนั้นในจุดนี้ต้องระวังด้วยนะครับโดยถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดูดีๆนะครับผมตัว ulti นี้นะครับเมื่อเราทำการกดใช้งานเนี่ยมันจะมีระยะเวลานะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบวินาทีนะครับผมซึ่งเพื่อนๆนะครับก็บอกบอกก่อนเลยว่าสามารถทำการ buff เพื่อนร่วมทีมเพิ่มเกราะหรือว่าทำการให้เพื่อนเนี่ยสามารถเพิ่มเกราะโดยการกดใช้ไอเทมก็ได้นะครับบอกเลยว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าสามารถปิดบังตาได้และยังสแกนไม่เจอด้วยพูดตรงว่าเกิดว่ากดสกิลนี้สกิลเดียวเนี่ยมีสิทธิ์นะครับผมที่ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะตอบโต้เราได้เลยนะครับต้องหนีออกไปตั้งหลักก่อนถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยละครับสำหรับตัวของ Rowdy ทีนี้นะครับผมเราจะมาดูในส่วนของสกิลที่ใช้เล่นในโหมด ของ Battle Royale ปกตินะครับ ไม่ใช่ในโหมด rank นะ มาดูที่สกิลแรกครับ Volume Control ครับ สมาชิกร่วมทีมที่ได้รับผลประโยชน์จากการที่เราสามารถใช้ยุทธวิธีของเรานะครับ กดใช้สกิลปุ๊บจะได้รับเอฟเฟกต์ความสามารถติดตัวของเราด้วยนะครับ นั่นก็คือได้ยินแบบเสียงการเดินที่เยอะขึ้นนะครับกรณีที่เรากดสกิลหนึ่งใส่เพื่อนร่วมทีมนะ ต่อไปครับ Battle Adaptation ครับ หลังจากใช้ชาติปิดฉากกรอบวิวัฒนาการจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย EXP ครับ แล้วก็สกิล Ultimate ครับผม Rowdy Rev ครับ เมื่อความสามารถ Ultimate เปิดใช้งานนะครับ เพื่อนร่วมทีมที่ใกล้ Rowdy นะครับจะเพิ่มความเร็วในการ reload ขึ้นครับ อัปเกรดต่อไปเป็น Turning ครับ การวิ่งชั่วคราวระยะหนึ่งจะเพิ่มระยะเสียงแจ้งเตือนที่เห็น การหยุดวิ่งจะยกเลิกเอฟเฟกต์ดังกล่าว ก็คือถ้าเกิดว่ายิ่งวิ่งเนี่ยเราก็จะยิ่งรู้นะครับผมว่าศัตรูอยู่ใกล้กับเรามากแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดยิ่งไปไกลๆปุ๊บเอาศัตรูใกล้มาปุ๊บเราบอกเพื่อนร่วมทีมของเราได้เลยนะ ต่อไป Tactical Advantage ครับ การใช้ค่าสังหารปิดฉากจะชาร์จสกิลยุทธวิธีของเราครับ แล้วก็สกิล Ultimate Harmony ครับ เมื่อความสามารถยุทธวิธี Hive Anthem ทำงานนะครับ ไอเทมพลังชีวิตจะมีผลมากขึ้น และเวลาที่ต้องใช้ช่วยฟื้นสมาชิกทีมก็จะลดลง อันนี้ก็เหมาะสำหรับการที่เรากาง ulti ไปปุ๊บ เราชุบเพื่อนได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็เวลาเราใช้ไอเทมพลังชีวิตก็จะมีผลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สกิลต่อไป Sound Leak ครับ ในบางครั้งนะครับผมคุณจะสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ ได้เป็นภาพของสามมิติผ่านกำแพงนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นเป็นโฮโลแกรมเลยครับ อันนี้ก็จะเหมือน wall hack นั่นเองนะ ต่อไปครับ Interrogator ครับ สกิลนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราใส่เนี่ยจะทำให้การสังหารปิดฉากนะครับ จะเปิดเผยทีมของศัตรูบนแผนที่ย่อครับ อันนี้โกงมาก แล้วก็สกิล ultimate สุดท้ายครับ Reverb ครับ ยิ่งมีจำนวนสมาชิกที่ได้ประโยชน์จากความสามารถยุทธวิธีของคุณมากเท่าไหร่ ระยะเวลาที่ความสามารถก็จะมีผลนานขึ้นเท่านั้น ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนอยู่ในช่วงที่เราเปิดสกิลนะครับผมก็จะทำให้มีผลนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใช้เป็นหมู่ก็จะดีที่สุดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวของภาพแล้วก็ตัวของกรอบนั่นเองนะ ดังนั้นนะครับผมสามารถสรุปได้ว่าตัวของ RHAPSODY นะครับเป็นตัวละครที่สามารถ support เพื่อนได้ดีมากๆหนึ่งตัวนะครับซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ทุกท่านนั้นต้องลองเล่นครับและในหนึ่งตี้ควรจะมีครับเพราะว่ามีประโยชน์มากๆเกินไปจริงๆครับสำหรับตัวของ RHAPSODY ส่วนตัวแล้วผมให้เป็นตัวโกงอีกหนึ่งตัวสำหรับ patch นี้เลยล่ะครับส่วนตัวของ RHAPSODY จะมาเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอตัวของ Battle Pass ใหม่ออกมานะครับประมาณช่วงกลางเดือนถ้ามาปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถไปซื้อตัวของ Battle Pass นะครับผมแล้วก็แลกได้เลยนะซึ่งผมขอบอกเลยว่าตัวของ RHAPSODY นั้นโคตรจะโกงเลยครับในเกิดเพื่อนๆนะครับผมยังไม่เห็นภาพนะครับวันนี้นะครับผมก็เอา gameplay ของตัว RHAPSODY ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปเล่นมาก่อนที่มีการแก้ไขบั๊กได้ด้วยนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็จะขอลาตัวไปเลยนะกันนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมบอกเลยว่าจะมีคลิปข่าวสารของเกม Apex Legends Mobile มาให้เพื่อนดูๆกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ด้วยนะครับเพื่อติดตามข่าวสารของเกม Apex Legends Mobile ที่ทำออกมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนยังไงวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่สมรภูมิรบ Apex Legends Mobile ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปดู gameplay กันเลย
Knocking, but nobody's answering. Fire. Why? You want me to send you dead boxes?
Here I go.
Retuning my shields.
Firing. Reloading.
Enemy down. Enemy spotted. Near me.
I killed an enemy. I
Rowdy, it's showtime.
Reloading.
Truck coming! Reloading. One more down. Is this supposed to be hard?
One more minute, amigo. Ring's right there. So close. So close. There's another squad.
You got killed.